เฮีย ยิ้มว่ะ
เนี่ย
เสียงเฮียใครวะ เอาเฮ้ย อ๋อนี่ไงเฮียกูว่าแล้วไอ้เฮียใครพวกมึงนี่มัน กระเลวกระลาดของแท้นะไอ้เฮียมึงเห็นอะไรไหมเจไดมึงเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย อ้าวหัวใจลำมันร้องว่าโดดีโด
โดดีดงไลอีโดอีดงแล้วทั้งดูดทั้งนมแล้วทั้งเต้าทั้งอมแล้วมาดูที่นมมาเด้าทั้งอม
เฮียจริง
ขำเลยครับเนี่ย
มึงเฮียจริง
นี่ไอพี่อาติเห็นแมงหวี่แมงวันปะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เย็ด
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยมึงกลายเป็นเหี้ย Ant-Man อะไรเนี่ย
เฮ้ยมึงลองมีดแทงไอตีดิมึงลองมีดแทงไอตีดิแทงได้ปะมึงลองถือฉลามแทงไอตีดิ
ฮะ
ลองดูครับ
ตีได้ปะ
ลองอนิเมะได้ปะ เฮ้ยไม่ได้แล้วจะตายจะตาย
บุญลมบุญลม
บุญลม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 บุญดิบุญดิบุญดิ
มันแทงไม่ได้อะ
บุญดิเหี้ย
มันแทงไม่ได้วะ
มดปวกไอ้มดปวก ไอ้เหี้ย
ถีบได้ถีบได้อย่างเดียวปะ
ที่เธอเดินเข้ามา
ไม้ตีไม้ตีได้ไม้ตีได้ ไม้ตีได้
กูขอลองทุบมึงหน่อยดิเฮียกูอยากรู้
อุ้ยเหี้ยชิบหายแล้วกูไป
หนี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  วิ่งโคตรเร็วอ่ะวิ่งโคตรเร็วอ่ะ
ไปไหน
โว้เว้โว้เว้ โว้ หลบแบบดิจิมอนดิจิตอล
ดิจิมอน
ดิจิตอล
ดิจิมอนเหรอ
แบบดิจิมอน
อย่ายอมยอมยอม ฮัลโหลระเบิดมาครับ
ไอเจไดปะ
ครับว่าไง
มึงดูให้หน่อยดิมันใช้อะไรตีบ้างอ่ะมีดอ่ะ
ไม่
พี่อติมาตีอะไรครับ
เขาตีอยู่
พี่อติมาตีอะไร
ลองไอ้นี่ดิมันหายตัวได้ด้วยนะตัวเนี้ย
ทำอะไรอ่ะ
มันใช้ เกาะของสวรรค์อย่างละ15แล้วก็เพชรฟ้า1เหล็ก100ตั๋ว1
ลองย่อดูดิมันหายตัวได้ด้วย
ตอนนี้ขาดไม้สวรรค์พี่
โอเคโอเค
นั่งยองอ่ะนั่งยองมันหายตัวได้ด้วยอึ๊บ
เล่นมุมมองหนึ่งอ่ะโคตรอินอ่ะลองดิ
ทำไมวะ
เออ
ไอชักมึงนี่ก็เป็นหัวหน้าคนแล้วมึงก็แบบเข้าร่วมขบวนการพวกนี้ขบวนการเจ็ดสีอ่ะมึงดูดิ
มุมมองหนึ่งโคตรน่ารักอ่ะ
เออโคตรอิน
วันนี้บนครับ20 ดาวครับเจอศึกเจอศึกครับอายุมากกว่ายืนครับมึงนะฮะแล้วผม ไอ้เหี้ยมึงนี่มันเป็นกลุ่มคนที่แบบเอ็กรักจริงๆนะเว้ยถ้าเอ็กไม่รักเอ็กไม่ทำให้จริงๆนะกลุ่มคน
อ๋อไม่ต้องมารักกันนานๆก็ได้ครับ แบ่งใจให้คนอื่นบ้างอะไรเงี้ย
มันรักมึงจริงอ่ะมึงด่าให้ฟังหน่อยได้ปะคือมันไม่มีใครกล้าด่า
มุมมองหนึ่งวิ่งโคตรไวอ่ะ
จริงๆมันไม่มีใครกล้าด่าเว้ยบ๊อบมึงด่าดิ
ไอ้บ๊อบโชว์ไป
บ๊อบมึงโชว์
ด่าแบบด่า
จะนึกว่าเดือแฟด
ไอ้
กูเอาพีจีลงหัวไอ้เหี้ย
เสียชีพอย่าเสียสัตว์มึงบอกมาดิ
เสียอาชีพอย่าเสียสัตว์
เสียอะไรก็ได้
พูดอะไรต่อนะ
มึงเคยถามตัวเอง
มึงเคยถามตัวเองบ้างไหม
ว่าเกิ
ดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร
คุณเป็น
ไอ้นี่แหละคุณแผ่นดิน
คนต่อไปมาคนต่อไปมา1 2 7 6ทีละคนทีละคน
ที่บอกดิที่กูไม่ได้ดีวันเนี้ยเพราะใคร
ทำไมใช่มึงไอ้
รักตายไอ้เหี้ยกูบอกให้ แอดมินรักตายมึงอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้แม่งวันๆโดนแต่เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เอ้ย
ยิ่งด่า มึงยิ่งด่ามันยิ่งแค้นบอกกันนี่แหละ เอามาเอามึงยาวๆด้วยแค่นั้นแหละมันบอก
ไม่พี่ติรู้ป่าวว่าวันหนึ่งผมต้องเจอกับอะไรบ้างอะไม่วัวไม่หมูไม่ควายก็เหี้ยอะไรสักอย่างอะ เดี๋ยวระเบิดมั่งเดี๋ยวเหี้ยอะไรมั่งเสียตังค์เป็นแปดวันละ 8,000 อ่ะ
เฮ้ยถืออย่างน้อยแต่มันรักมึงจริงๆเว้ยไม่มีใครทำขนาดนี้เลยนะเว้ย
ก็บอกแล้วว่าแบ่งหัวใจไปให้คนอื่นมั่งก็ได้
อ่ะ
อันนี้อะไรกันพี่อาตีวันดีฮะหนูเลข6
ไปดีกว่าเว้ยมีธุระไว้
พี่อาตี
มีธุระว่ะ
อ้าวหนูเองซินดี้
รู้แล้ว
เหมือนในการ์ตูนเลยถือปืนอ่ะเย็ด
เย็ด เย็ด อะไรหนูทำไมครับหนูซินดี้
หนู
เต้นทำไมอ่ะใครเต้นอ่ะ
เต้นไหม
เต้นอะไรหนู
อยู่ไหน
เหี้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะกูมองหนึ่งโคตรเฟี้ยว
ค่ะเลี้ยงหนูอ่ะใช่
เลี้ยงหนูนี่มันไม่ได้อะไรเลย
นี่ใครเต้นอ่ะ
สักอย่าง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่อาตี
พี่อาตี
มึงนี่ไงบ๊อบบี้อยู่นี่ เขาเป็นตัวไหนก่อน
โอ้ไม่ได้ซีเนี่ยไม่อาจทำให้ลืมเรื่องของเราแต่
อ้าวแต่จะมาทำไมถ้ามาทำไมก็ไม่เข้าใจว่าเราทำไมอะไรก็ได้แค่เมา
อันนี้สลันหรือสลดเนี่ยไอ้เหี้ย
สภาพสภาพผมสภาพ
อ๋อ
ขาดอะไรบ้างครับตอนนี้
ขาดไม้สวรรค์
เอาของมาของมาตีวุฒิเว้ย
ไม้สวรรค์มี10ครับตอนนี้
หน้า
1013เดี๋ยว
ยังไงได้
ก็บอกเลยนะครับก็บอก
1276ครับผม
หนูเลข655
ผมให้อยู่ผมให้อยู่
ของเกาะของเกาะ
หนูจำไม่ได้625 625
บอสเรื่องอะไรครับบอส
อยู่แถวนี้ไม่ได้นะถ้าคุณลุง
1013
ท้องเป็นรูแน่
ขาดอะไรครับขาดอะไร
อ้าวเดี๋ยวจะไม่หนีหรอ
บ้านตอนไม่อยู่แล้วว่าพี่อาติต้องเลี้ยงหนู625
ไอ้นี่ใครสกาเลตอ่ะเนี่ย
นี่อ้อง
ผมให้ไปหมดแล้ว
ขาดคิดตันครับพี่
บอสเลือกเลยนะบอส
Ant-Man and the Wasp
1013
เดี๋ยวเขาให้
ว่าน่าจะเสร็จประมาณตี 5วันเนี้ย พระศรีรัตนตรัยปิฎกก็ตกบันไดละ
พระไตรปิฎกก็ตกบันได
ของเกาะ
ใช่เหรอเสียหายพระไตรปิฎกนี่ตกบันไดเลยเหรอ
ใช่
ดูทรงจากพระศรีรัตนตรัยปิฎกเขาตกบันไดแล้วน่าจะไม่เสร็จง่ายๆอ่ะ ถ้าขนกันรอบหนึ่งใช้เวลานาน
เวลามึงถ่ายรูปมึงก็เห็นแค่แบบระดับกันเองใช่ปะพูดระดับกันเองใช่ปะไอ้เหี้ยโคตรฮาไอ้เหี้ยเวลามึงเก็บกล้องถ่ายรูปมึงจะเห็นเนี่ยมึงไม่สามารถซูมเห็นข้างบนได้ปะแบบซูม
ได้ ได้ครับได้เงยหน้าได้สุดเลย
อ๋อแต่มันเงยสุด
ใช่เป็นภาพแบบ
มุมเสยอ่ะมุมเสยอ่ะ
มุมเสยอ่ะ
มุมเสยอ่ะ มุมเสย
เลขอะไรครับเลขอะไร
1013
มุมเสยอ่ะ เออว่ะหน้าไปถ่ายรูปนะมุมเสยเนี่ย
พี่เอก
เพราะมีในตัวเกียร์
276ครับผม
คิดไม่ได้1013อ่ะ
พี่เอกอยู่ป่ะพี่
ในตัวตอนนี้มี10อันครับผม
30
ฮะทำโอเค1013นะ ให้ไม่ได้อีกฝ่าย item เกียรจำกัดจำเกินจำ
ให้ยกเว้นเหล็กครับพี่เหล็กผมพอมีอยู่ครับเยอะเลย
อ่ะสรุปกูต้องให้เหล็กหรืออะไรเนี่ย
โอเคผมคิดไปหมดแล้ว
บอลให้ไม่ได้
มาตีอยู่มันมีเย็นเป็นคนยัดอยู่
ครับ
พี่ไม่รู้ไม่อยากจะพูดอะไรนะแต่พี่อยากว่า พี่อยากให้ live stream เนี้ย อะไรนะ
มาทำอะไรครับ
กูมาเฝ้า
อันนี้ต้องให้อะไรบ้าง
เจไดเนี่ย
ไม่เดี๋ยวรอให้เขาตีครบ3ชุดก่อน
ทุกคนครับโอไม่อยากจะพูดอะไรนะแต่ว่าอยากให้ทุกคนน่ะแชร์ stream เนี้ยเก็บไว้ นะครับ แชร์ stream เนี้ยเก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับถือว่า first impression มันจะไม่ค่อยดีนักแต่ มันก็เป็น first impression ที่เกิดขึ้นมาแล้วอะเข้าใจปะอยากให้แชร์ stream นี้เก็บไว้ในหน้าเฟซของทุกคนนะครับคนละ1แชร์หรือว่าอะไรก็ได้ นะครับเก็บไว้เป็นที่ระทึกนะครับว่าได้เจอไอดอลอัวครั้งแรกไอ้เหี้ย ครั้งแรก
โอ้พี่
ว่าไงน้อง
พี่ พี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรมาดิมาเกาะสวรรค์นี่ ถ้ามีอะไร
อ้าวเอาที่พี่ชวนผมใช่ไหมไปเกาะสวรรค์ใช่ไหม
มาแล้วไปเอาของมาก่อน
อ๋อเหรออะไรเหี้ยไอ้มันดึงไอ้เหี้ยจุกเขาด่ามาไอ้เหี้ยอะไรกับผมก็ไม่รู้เนี่ยบอกว่า พี่ทิ้งมันหรืออะไรไปกับน้องร้องรักพี่ใหม่แล้วพี่อยู่ใครเนี่ย
เพชรฟ้าอยู่ที่ใคร
เลยครับ
อยู่ที่ผม
ผม
ไม่อยู่กับ
ไม่มีบอลไม่ได้ให้เพชรฟ้า
ให้ผม เลขอะไรครับ1013
เดี๋ยวโทรไปเคลียร์ใจกับมันแป๊บนึงมันบอกมันโดนทิ้ง
เฮ้ยมันกระโดดได้ด้วยนี่หว่า
ของกอดด้วย
หมดอะไรยังอ่ะของเกาะ
ก็อยู่ที่ตัวผมอีก15
ให้เหรอเมื่อวานเหรอ ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเห็นเนี่ยประชาชนเนี่ยสามัคคีชุมนุมเนี่ยมาตีของให้มือไอ้เจไดเอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยขอบคุณมากมากครับพี่ชาย
ของเกาะอยู่ที่ข้า
ภาพนี้ไม่เคยมีเลยนะไอ้เหี้ยกูบอกให้
ของผมหมดแล้ว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ที่ผม
ของเกาะ4 5เลข6
ทำไมมันเขียนว่าตัวบอสเต็ม
คันไม้ครับพี่
ให้ครบแล้วผมให้
นี่ทำไมมีซามูไร
เหลือ20นะครับ
ผมให้ไป
ผมอยู่ในตัวเต็ม
เฮ้ยตัวนี้มันสีแดงวะเลือดเหรอ
ขอบคุณวรัญญาครับสวัสดีห้าดาวครับ
76นะ
เจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากกว่ายืนครับร่ำรวยทนะฮะ
ทำไมผมเห็นแมงวีเนี่ย
อ๋อเป็น Ant-Man ครับไม่ใช่แมงวีอันนี้มองผิดหรือเปล่าครับเนี่ย
มองอันนี้มองโบเหรอครับหรือ
มันเรียกมึงเสี่ยวจัดอะไร
มองผมโบอะไรกันขนาดนั้นครับเนี่ย
ใครพูดครับ
ก่อนผมโกผมโบมาก่อนมึงก็พูดไปดิ
มองโบจัดเลยระดับจิโกะไม่โบก็บานนะนี่บอกก่อนนะ
โอ้ระดับพวกผมจิโกะไม่โบก็บานด้วย
ไอเอ็ก
ใครมาส่งของเนี่ย
บอกดิไอเอ็ก
พี่ชายผม
มองใครมาส่งของ
Ant-Man ครับลุง Ant-Man
ไม่ใช่หมายถึงไอ้พวกเนี้ย
ไม่รู้สามัคคีชุมนุมกันมาส่งของที่ผายงงมากเลย
ผมไปนอนก่อนนะพี่
เออไม่เอาเต็นท์นะ
พี่เอ็กเลิกแล้วนะพี่
น้องล่าง
1156
พวกมึงไม่ไปงัดลงงัดรถอ่ะ
ฮะ
รวยเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ย
นั่นไงชี้ทางรวยละ
เดี๋ยวไอ้พวก
ชี้ทาง
Ant-Man นี่ก็ไปหรอก
ชี้ทางเหลือง
เฮ้ยแต่ว่ามึงงัดรถนี่ไม่มีใครจับมึงได้จริงๆนะเว้ย
ไม่มึงแบบว่ามึงแอบอยู่ข้างมึงแอบอยู่ข้าง
ครับผม
ข้างล้อ
อยู่นะ
มึงบนใต้ล้อได้มั้ยลองดู
ไอของพร้อมไปอ่ะ
เฮ้ยมึงมาดูดิมึงมาลอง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 แบบ
วิ่งใต้ท้องรถอ่ะ
มุดเข้าไปมุดใต้ท้องรถได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่มึงยืนเนียนอยู่ตรงล้อก็ได้นะหลายๆคนเนี่ย
นี่แค่ชิปไอ้แค่ย่อก็หายแล้ว
control
แค่ย่อ
เหี้ยเลย
มุดดินอะมุดดินอะมุดดิน
อ่ะกูให้มึงรถเอารถลงเกาะลอยฟ้าก็ได้นะคันนี้
ขอบคุณนิตยาครับ15 ดาวครับ
แล้วมึงอาการขับรถมันเป็นไงบ้างอะตอนเนี้ยอาการขับรถอะ
ขอของก่อน
ขึ้นขับดิเดี๋ยวขอซ้อนหน่อยลองขึ้นขับดิคุณนิตยาครับเจริญสุขเจริญ
เดี๋ยวกูหารถจริงๆให้ไม่กลัวหารถจริงๆให้ตีลงมาหนึ่งดิกูหารถจริงๆแล้วก่อน
เล็กเล็กเล็กคันเล็ก
ให้ไปหมดแล้ว
หมดยังอ่ะของอ่ะคนอื่นอ่ะ
ใครเล็กอ่ะ
ผมหมดแล้วผมหมดแล้ว
ผมหมดแล้วงั้น
หมดแล้วเหมือนกันครับ
ผมหมดแล้วผมไอ้ในรถไงไปเอามายัง
กี่ชุดอะครับ
เอามาแล้วในรถเอามาหมดแล้ว
เด็กอะนะ
ขาดอีกกี่ชุดอะใช่
ใช่
ได้ตีไป21แล้วอ่ะ
ก็ครบแล้วครับ21เอ้ยมันต้องได้23อ่ะ
เออแล้ว23ใครอมของวะ
ไม่มีนะในตัวผมไม่มีนะ
เอ้ยผม
เพชรฟ้า
เหล็ก
ของเกาะ
เหลือเหล็ก
ขาดเหล็ก
ใครคิดของเกาะมาให้วะเนี่ยกับเหล็กเต็มเลยอ่ะ
เหล็ก
ในตัว ใครกิฟของเกาะกับเหล็กแล้วก็พวกตัวติว
ไปดูรถดิ
ใคร
รถ
เหล็ก
เฮ้ยมาขึ้นเร็วแอนแมน
เอ้าใครแย่งกูขึ้นอ่ะ
ขึ้นอย่าโหอย่าเฮ
มึงขับดิ
อุ้ยขึ้นด้วย
อ้าวยี่มันเต็มแล้ว
โอ้อดเลย
ไปเลยมึงขับลงไปเลย
เย้รถโคตรสวยอะรถโคตรซิ่งอะดูดิ
สรุปไปอมใครอมของเนี่ยสรุปอ่ะ
ไม่มีนะไม่มีนะผมให้หมดแล้ว
ที่เลยนะครับ
ข้อพิเศษครับคือการ stream เกมครับ แค่นั้นแหละ เดี๋ยววันนี้จะไปประเทศพี่ตูนนะครับ ตอนดึกๆนะครับจะไปประเทศพี่ตูนนะครับเติมกาชา สัก1,000 ลูก
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินได้เชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของพวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน